สวัสดีค่ะ Talk about my Caladium วันนี้นำบอนสีสวยๆมาให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ บอนสีตัวนี้เป็นบอนใบกาบนะคะ มีชื่อว่าเทพสายรุ้ง ซึ่งเป็นไม้ของคุณบอยรณภูมิฤกษ์งาม เจ้าของไม้ดังๆหลายๆต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นไม้ที่มีความเป็นป้ายความเป็นด่าง ตั้งแต่ใบ จนถึงขนาดกาบของเขาก็เห็นความป้ายความด่างด้วยเช่นกันนะคะ บนใบจะเห็นสีที่หลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งสีเขียวแก่ สีเขียวอ่อน สีชมพูอมอมส้ม สีขาว แล้วก็ยังมีสีที่ออกเป็นสีเหลืองขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ด้วยความที่เป็นสีสันบนพื้นใบเขามีความหลากหลาย ก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อเขานั่นเองนะคะ ซึ่งในการผ่าทำจำนวนก็ไม่จัดว่าง่ายนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องรับสภาพว่าในกรณีที่เราผ่าไม้ป้ายและไม้ที่เป็นไม้ป้ายไม้ด่างพวกนี้เราอาจจะไม่ได้ป้ายได้ด่างทุกต้น โดยเฉพาะถ้าเราผ่าชิ้นที่ไม่ติดเขี้ยวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ป้าย ต้นนี้เราไว้ในโซนที่ค่อนข้างจะโดนแดดเยอะหน่อยนะคะ เขาก็เลยเห็นป้ายเห็นความด่างชัด ส่วนต้นอื่นๆในรุ่นเดียวกันของเขา ซึ่งเราผ่าแล้วได้ไม่กี่ต้นเนื่องจากตอนที่เราผ่าเขาขึ้น เขางอกขึ้นมาในช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ก็เลยมีความเสียหายของชิ้นบอนเยอะ ต้นที่เราพอจะเหลืออยู่เมื่อนำมาเปลี่ยนไซส์กระถางก็จะไม่ด่างเยอะเท่าต้นนี้นะคะ ส่วนหนึ่งถ้าเป็นไม้ป้ายไม้ด่างเราจะไปไว้ในโซนที่ซ้อนสแลนสองชั้นนะคะ ไม้ตัวนี้แต่เดิมนะคะ เราได้มาโดยที่น้องอนุชาสุนทรโชติให้มา ต้นเล็กๆ แล้วก็เราเลี้ยงหลายเดือนนะคะ จนเขาเต็มฟอร์มแล้วก็แทงหน่อ แล้วก็เลยแซะหน่อไว้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป ส่วนต้นที่เราล้มแล้วก็ผ่าก็จะได้ต้นลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าต้นอื่นอ่ะเขาจะป้ายน้อยแล้วก็บางต้นก็ไม่ได้ป้ายนะคะ ซึ่งต้นที่นำมาผ่าต้นนั้นเขาก็จะมีสีสีเหลืองขึ้นชัดนะคะ แล้วก็สีชมพูเขาค่อนข้างที่จะเข้ม ให้สีสันที่สวยงามแปลกตาทีเดียว และต้นนี้เราก็นำมาไว้ในโซนที่คิดว่าจะให้แสงแดดเยอะสักนิดเพื่อดูสีของเขาที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากช่วงนี้เป็นฤดูปลายฝนแล้วนะคะ แต่ว่าฝนมาตกเอาช่วงเดือนนี้เยอะ ยังไงก็ยังมีไม้อีกหลายต้นที่เราจะนำมาพูดคุยเล่าให้ฟังยังไงฝากติดตามช่อง Talk About My Caladium บายสนขวัญชนกบอนสีด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ